เออ3 2 1
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
ถ้าตอนเจอไอ้บอลได้ป่ะเจอหน้ามันคนเหี้ย
ใช่
เอากูหนีเลยกูหนีเลยกูหนีเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้กูหนีอย่างเหี้ย
อย่าเลยเว้ยนี่คือท่าที่โหดที่สุดในปัตตภี
หายแล้วชิบหาย
โอ้ยอุ้ยกูปิวตกตกแมป
ซีเรียสพันพันเลย แล้วตัง
เดี๋ยวการปีนกำแพง
นักเวทระดับ5
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
นักเวทระดับ5
เฮ้ย
มึงต่อยกูไม่ถึงตัวหรอกเว้ย เพราะพลังของกูนะคือการอัตราเร่ง
อ๋อ
มันจบแล้วอิซึงิโยจิ
เลยดิ
สไตรเกอร์ระดับหนึ่งนะคือกู
โอ้
โอ้ย
เสาสแลด โอ้โห เฮ้ย มูเกน โอ้โห
โอ้โห เหี้ยก็โดนคาดามี
แม่ แม่
เอา
โอ้ย
โอ้ยตั้งกระเด็นกันยังวะ
กูไม่กำลังแดดอยู่ก็เลย
มันต้องเป็นตะโกนที่โดนเหรอ
เอาจ้า
เลย
โอ้ย
ยาย
เอา
เหี้ยกูเต้น
ไม่เดียวตายเลย
โอ้
ยิ่งเหลีย
โอ้เฮ้ย ไม่จริง
แกตัดไม่ถึงฉันหรอก
เน็ตกูไม่ดีเจอ
เอาเน็ตไม่ดีอ่ะ
สไตรเกอร์ระดับหนึ่งนะคือกู
การคอหนึ่งทีนี้
อ๋อ โจยเทนเคย
บ้าเลย อ๋อ มึงปีเลยดิมึงปีเลยดิมึงปีเลยดิ
ปีเลยโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย โอ้โห ทำไมมันเหมือนท่า finisher เลยวะ
โอ้
ทำอะไรกันวะน่ะ
อติกู โอ้โหไม่โดน
โคตรนานโคตรนานโคตรนาน
มึงแอคอะไรนักหนาวะเนี่ยเกม
โอ้ยสุดท้าย มือเลี้ยวคือเชอ
เออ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 
เอา
ไซตามะนี่ไซตามะเลยนี่หว่า
เลเกน
ไม่โดน
เข้าตาไปดิ
โยยไทย มือเลี้ยวคือเชอ
ได้เปิด ได้เปิดได้เปิด
แม็กซิมัมเบอร์ จอมแมนเบอร์ ยังไม่ตายใช่ไหมอ๋อตายแล้วตายแล้ว
ยังไม่ตาย
โอ้ 100 1000%
เสร็จกู
ข้างหลังโดนวะไม่โดนโอ้ย แรงมาก
พ่อมึงทีเดียวตายอติกูหายเลย ไอ้กูจะกดเลยแกไม่ฆ่ากูอดเลย
โอ้ย อะไรอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยท้าสุดโหด ท้าสุดโหดโหดเลยบอกไม่ได้เลย
โอ้
โอ้โหจิตใจคนเราไอ้ทามจิตใจคนเราอ่ะ จิตใจคนเราเปิดอติหน้ากูกี้เลยเหรอวะ
ไม่หนีอยู่
ไอ้ทำตีสอง เออนั่นแหละตีเลย
เอา
ตีว่ะ
เฮ้ยทอนเซน โอ้ย
ไอ้ไก่กูดู skill ไอ้ทามอยู่
โอ้ยละลากเข้าไป
ตายไป
มูลาซากิ
มึงกับกูตายด้วยกันได้แหละ
ไอ้เหี้ยคาลากเข้าไป
กูต้องตายด้วยกันนี่แหละ
โอ้ยไอ้ทามยังอยู่ไอ้ทามยังอยู่โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อยู่ไว้ไหนฮะ
โอ้แดด
เฮ้ยเหยื่อกู
ไม่โดน
โอ้ย
เฮ้ยเหยื่อกู
ของมึงของกู ของมึงของกูของกูของกู
โอ้ยกูโกมันแย่งเมียกู
โอ้
แย่งเมียกู
โอ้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 
เฮ้ยทำนิดนึงทำนิดนึงทำนิดนึง
อ้าวเร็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 วก่อนมันจะโดนโอ้ยแย่ ระวังนุก อุ้ยโอ้สวยสวยขัดได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันขัดกูไอ้เสือ
เร็ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอยู่ไหมอ่ะ
ตื่นสักทีบ๊อบตื่นสักที
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอยู่ไหมอ่ะอยู่ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอีกแล้วกูอีก
ถ้าคุยบันไลอ่ะ
กู
ถ้าคุยบันไลอ่ะ
ไอ้เอ้ยจะกดไอ้อีกแล้ว
บ๊อบบ๊อบ
ไม่ต้อง
มึงทำอะไรไว้นะ
All that was left in his heart was gratitude.
มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูอยู่อันติเว้ย
โอ้
โอ้ยเหี้ยมันลง
เออก็
โจโจ
มืออีกแล้ว
โอ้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 ย
เอ้าเอ้าเอ้ยเอาได้ดีกว่า
โกคุณเซน
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้ว
โยยเชนชัย พอดีเลย ท่านี้ของฉัน
โอ้
พอดีเลยโอ้ ฟ้าแล้วแดง โอ้ยโอ้
ยก็เฮ้ยช่วยกู ไม่ช่วย
เปล่า
ได้ได้
จะจำเขาแค้นนี่ไว้
ให้มันใช่คนเดิม
ไอ้ตังยังรอด
จะจำเขาแค้นนี่ไว้
เอาไกด์กูตัดจับมึงออกมาออกมาจากที่ไกล
บอกเลยยิ่งโดนใกล้
ออกมาจากที่ไกล
ใกล้จะตายเลย
ออกมาจากที่ไกลไปที่ใกล้
กูแขนกูแขนกูแขนกูทำให้กูเป็นแบบนี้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 
อะไรอ่ะกูตัดด้วยมันอ่ะกูตัดด้วยมันอ่ะ
กูทำให้กูเป็นแบบนี้กูทำให้กูเป็นแบบนี้ไปไหนวะไปไหนละไปไหนละไปไหนกูเจอมึงแล้ว
รวยเลย
แบบนี้กูทำให้กูแบบนี้
เอาตัวต่อยแล้ว
กูแขนกูแขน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 
อืม
กูแขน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 กูแขนกูแขน
โอ้ย
มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนพ้น มึงจะหนีไปไหน โอ้ยโอ้ย เออ โอ้ยกูแขน
อุ้ยตอง
กูแขนกูแขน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  กูแขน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 กูแขนกูแขน
โอ้ยโยยโยย
เออโดย ทำดีไม่ได้ดีนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไอ้ถ้ามึงดูทำดีไม่ได้ดีนะ
อุ้ยตายมา
All that was left in his heart was gratitude towards his wise master.
ตักเล่นตัวอะไรอ่ะ
เอเซเลเตอร์
โอ้ยกูเห็นไอ้นี่ออร่าไอ้กูไม่อยากอยู่เลยว่ะเฮ้ยไอ้ตัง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 เดี๋ยวมีพีโอ้กูโดนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ตึงอะก็
กูแขน
ไอ้เหี้ยเห็นท่านี้บ่อยจนเหมือนกูว่าไม่ใช่ท่าติแล้วไอ้เหี้ย